ได้ยินไหม
คุณเบนนี่นะครับเมื่อกี้การล็อกนี่แทบจะเอาบอลกลับบ้านไปเลยนะฮะ
ฮัลโหล
โอ้โหนี่ว่า
ทุ่มสุดตัวนะฮะ
คือต้องบอกเลยนะคะว่าโกของทางด้านสีเหลืองนี่ได้ข้อมูลมานะคะว่าเดี่ยวมาก
ครับ
แป้งเสียไว้ที่มือเรียบร้อยแล้วนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเก่งเขียวเก่งเขียว มีฮูลิแกนมาในสนามด้วย
เหมือนคล้ายๆมาดอนน่าค่ะมีโชว์ระหว่างพักครึ่ง
ซิมเพิลชิมิยังไม่มีการเปลี่ยนตัวนะครับ
น้องต้นส่งลูกนะครับผม
ซิมเพิลชิมิยังไม่มีการเปลี่ยนตัวนะครับด้านข้างสนามยังดูทรงบอล
ซิมเพิลชิมิ
ผู้รักษา
อยู่
แกร่งมากแกร่งอยู่นะฮะ
ประตูโยนยาวขึ้นมาโล่งเลยโล่งเลยพี่เบอร์55เตะกลับยืนเดินกลับมาเจอใครใครหมงเมื่อกี้ใครหมงฝรั่ง เฟรมคุณคือจุดอ่อน
เอาเลยฮะ พี่ตีดูมีการวางแผนนะครับ
พี่เกล
ลูกส่งมาที่พี่กีออกฉลับออกไปนะฮะ น้องบอสวิ่งเข้ามารับลูกต่อและน้องบอสจะส่งน้องบอสส่งไปที่ฝรั่งโมงนะฮะ
เจ จำโอ้
พี่บัส
ตะกี้ ผมบอกคุณแล้วว่าต้องกินอาหารเสริม
ดู
เร็วสิ
จากพี่มิวสิกระวังลูกโอ้โห อ้าวต้นลองดูไปที่น้องแม็กพี่แม็กบุกขึ้นมานะพี่แม็กโอ้โห
เร็วสิจุดขาลง พี่แม็กซ์สับขาลง
ฝรั่งยิงเลยโอ้โห